ายหน้มันเก่านสศอคนาิ่งนวัที่เปนยังไงคะมันคือโชว์หรือมันคืออินเนอร์ก็แต่งงานแล้วผู้ไม่เก่งใจสี่คนที่สี่เฉยเลย แล้วตอนที่สอมมาเป็นแค่หอมแก้มคะ่ะไอ้คู่เ,เราก็เลยเพิ่มเพราะว่าเพลงเรามันช้ามากช้ากว่าคนอื่นเขาเราก็เลยแบบว่าใจไม่ไหวใกล้กันขนาดนั้นแล้วพู่ต่อไปทำตัวไม่ถูกเลยอะไม่หรอกก็คือคนละคนละแบบทุกคนแม้คณีโชว์คนละแบบของเรามันก็ก็เป็นในเซที่แบบเหมือนแต่งงานแล้วเป็นเป็นคู่กัน อระดับหนึ่งแล้วามรู้กวโชว์เราจะเยอะกว่ากับปีนี้มันแตกต่างแบบอารมณ์ข้างในปีที่แล้วอะไรเนาะไมหลายปีแล้วไม่หลายปีแล้วกับพี่โออารมณ์มันเปลี่ยนไปเยอะไหมเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็จนมาคบกันแล้วก็ เดทกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความมั่นกันแล้วก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนก็อยู่กับช่องสามแล้วก็เกิดมาจากช่องสามมาเล่นกันใช่ค่ะถ้าเกิดชุดไหนด้วยความช่องสามสี่ปีสี่ปีเนาะปีนี้ก็จัดเต็มค่ะปีนี้ก็จัดเต็มแล้วก็ยังมีละครอีกมากมายเลยนะคะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะที่มาวันนี้แล้วก็ที่แบบ ที่จริงๆคือสปอร์ตเราทุกๆปีแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะรู้สึกแบบเอ,อ,อบอุ่นใจมากๆเลยค่ะแล้วก็หวังว่าช่องจะผลิตละครดีๆให้คนดูอีกเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปอีก,ากนานแสนนานเป็นร้อยๆปีเลยค่ะอ่าเมืวันเกิดสามีปีแรกเลยค่ะวันเกิดสามีก็เขียนอะไรก็ได้อีกเมอนเดอีกแบะ ขยับก็แบบมันก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกเออมันเรียกว่าอะไรอะมันรู้สึกแบบไ,ไม่อะอธิบายควา,ามในในรู้สึกอะทุกคนเมาเไงในใจมันคง <c oughs> เออใช่ไหมรู้สึก ก็เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลยอะค่ะปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจในในผู้ชายที่เขาแบบเป็นคือเขาเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแมนคนหนึ่งที่แบบสุภาพบุรุษแล้วในความเป็นนี่บอกว่าเขาเป็นของเราของเราของเราคนเดียวใช่ด้วยก็ของเราแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เออหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงว่าแต่งงานนี้เราการซื้อของขวัญยังไงมันยากเลยหรือว่าไม่ต้องแล้ว ม, <า S 1> มีอะไรเปลีกันล้กันคิมจริงๆก็ยากนะเพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วอะแต่อันนี้คิมซื้อเป็น v o เชอร์ให้เขาไปช้อปปิง้งเสื้อผ้าใช่อ๋อ,อก็คือตัดจบก็คือไม่ต้องหอให้ไปเลือกเองให้ไปเลือกเองก็เป็น v o เชอร์แล้วก็ให้ไปช้อปปิ้งเอาเองราคาเท่าไหรนะ่คะไม่เยอะค่ะไม่ไม่เยอะมากใช่ค่ะที่น้อองเราถามในคลิปที่เป็นไวรัลหน่อยที่ส่างไปแล้วก็คือว ในใจตอนนั้นไม่สบายใจก็มีคนถามค่ะที่ถามเยอะมากเลยค่ะเราก็เคยบอกตั้งแต่แต่อะไรแล้วว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้เลยแล้วก็ผมไม่มีวันที่จรับได้แล้วก็ไม่รู้นะว่าแบบอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าแบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะสิ่งถูกต้องมันก็คือต้องอยู่ตรงเนี้ จะมีโลกสองโลกสามโลกสี่ไม่ไม่มีวันเกิดขึ้นในนี้ไม่หมาคุยเรื่องนี้เขาพูดไปแล้วสิหน้าสามีเราเป็นยังไงบ้างเขารู้เขารู้เพราะว่าเราแบบเรากระซิบบอกเขาทุกวันเลยกระซิบเพื่อนเยอะที่บอก่าอย่านะไม่ไม่แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันก็คือต้องเป็นอย่างเงี้ยแสดงรู้ว่าถ้ามันเกิดการนี้มันจะมีอะไรตามมาเราคาดโทษไหม สิบปีแล้วอย่างมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ให้เกียรติกันมากที่สุดแล้วอ่ะเราคงรับไม่ได้แต่สาม่ทำให้เรามั่นใจก็สิบปีแล้วยังไม่มีอะไรหลักนั้นเลยนึกไปเมื่อว่าถ้ามีก็คือบ้านเมืองหรือบ้านเมืองไปไม่ไปไม่อาจารย์เรื่องจริงๆจะไปฝากไข่จะไปกินตัวมีู้่ อนแรกคนรุ้นว่าท้องแล้วหรอกก็เนี่ยคาะอยู่ค่ะกำลังกำลังอยู่ใน process ที่กำลังฝากอยู่ค่ะไม่ได้ถามทิมครวการ้้งจ่อะไรมันเป็จิ้มแหมิมวันแรกๆก็กลัวค่ะแต่ว่าพี่หมากก็ช่วยจิ้มด้วยก็พี่หมากผสมยาอะไรให้อะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นีมเว w ร์ k สนุกดีค่ะคนณที่เราอยากจะตั้งใจฝากให่ไว้เพราะอะไรอย่างเง้ยเพราะมันไม่เจ็บมันสนุกเลยเมื่อเราออกมันเจ็บมันมันต้องตระเวนมันต้องนับมันสนุกมันเหมือนแบบเหมือนเรามีฟาร์มแล้วเราก็ต้องเลี้ยงไข่โอเคโอเคลูกดูมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมากค่ะแต่ว่าคือเราแบบเราตั้งใจที่จะฝากเพราะว่าเรายังไม่ได้จะมีเรายังไม่ได้คิดจะมีเร็วๆนี้แล้ว ใช่แล้วด้วยอายุของเราแล้วอ่ะคุณหมอก็เลยแนะนําว่างั้นฝากไปก่อนแล้วก็วันที่เราอยากมีจะได้ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ยังมีแบ็กอัพแลนที่เราได้ค่ะอ่าเาือีกเรองนึงพี่แอนพี่แอนบอกว่าจะไม่รับควันหลานได้ๆทั้งสิ้นแล้วได้หรอเขาบอกว่าเราไป็นตำนานไปแล้วพี่แอนลืมโรงการใส่ซองคิดเลยพี่เี่ยจะบอกพี่แอนไม่ใช่หลานเลยนะเป็นนโยบายตอนนั้นงานแต่งนี่หลานเลยนะ เพราะว่าพี่แอนคือก็ตั้งตัวตีเลยที่ทำให้เราสองคนมาักรักกันอะั้นจะต้องซัพพอร์ตตลอดใช่ต้องพพอร์ตถึงยังลู้เข้าโรงเรียนเลยอนเป็กลูกบวดใช่ยั้วแนลูกแต่งงานค้าวนแรกเลยนะใช่แสดงว่าก็ตัวพี่แอนก็ต้องมีสิทธิ์เป็นแม่ทูนหัวเลยนะเป็น godmother ใช่ค่ะพูดเลยพูดเลยะยกให้เลยค่ะพี่ แ <c oughs> ยังว่าคิมก็ไม่ติดถ้าพี่อาจจะเป็นแม่ตูนหัวให้ลูกเราไม่ติดค่ะแต่ตอนนั้นจะกี่ปีแล้วก็มี่มาวันสองปีจะมีน้องแล้วพี่มา <c oughs> อ๋อ,อ,อเดี๋ยวดูอีกทีหนึง่งค่ะทุกอย่างเรต้องดูที่งานะว่าละครจะจบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่แย้มก็เตรียมเงินไว้บองกล้องการแล้วบอกพีย้มค่ะถ้าเรามีลูกลูกยัมดูหน่อยพี่แย้มอยาจำไอ้จำ คำที่สัญญาไว้ได้ไหมคะจริงจังเลยจริงจังเลยอ่ะก็ก็แค่อยากจะขอให้พี่แอนแบบดูแลลูกคิมนะคะฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยังคม่ก้าว s t e ะ